ผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับลูกค้าเอาเหรียญจีนมาขายทั้งเล่มเลย รู้ไหมเนี่ยว่าถ้าเล่มนี้เหรียญแท้ทั้งหมดมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 3-4 ล้านบาทนะ3-4 ล้านบาทนะ ลองดูว่ามีเหรียญอะไรบ้างลองดูสิ เนี่ยดูเหรียญมังกรเหรียญในพลหยวนซื่อขายพวกนี้หลักหมื่นหลายๆหมื่นทั้งนั้นเลยเนี่ยหลักเนี่ยถ้าแท้ๆนะแต่พวกนี้ไม่แท้เพราะเหตุใดถึงไม่แท้ก็คือเหรียญน่ะมันปลอมตั้งแต่สมัยก่อนเลยของจีนแล้วก็คือคนไทยไปเที่ยวเมืองจีน แล้วก็หรือว่าจะเข้ามาอยู่เมืองไทยเนี่ยเอาเข้ามานะเหรียญมันเลยไม่แท้เนี่ยพวกเหรียญพม่าเหรียญลาวเหรียญอะไรอย่างเงี้ยเก่าๆเนี่ยมังกรจีนอย่างเงี้ย เนี่ยพวกเนี้ยเหรียญไม่แท้นะครับเป็นเงินแต่เหรียญมันไม่แท้นะ ดูสิเสียดายมากเลยถ้าเล่มนี้แท้นะคุณพี่สบายเลยได้เงิน 2-3 ล้านกลับไปแน่นอนเนี่ยสบายเลยเนี่ยเกิดเลยฟื้นเลย นะแต่มันไม่แท้นะครับผมถึงบอกว่าต้องส่งรูป add ไลน์ส่งรูปมาดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะดูให้นะหรือไม่งั้นไม่แน่ใจหรือว่ามั่นใจว่าของตัวเองมีเยอะมีของดีเยอะก็เอามาดูที่ร้านแต่ถ้าไม่แน่ใจก็ add ไลน์ถ่ายรูปมาก่อนเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับผมเก่งบุรินทร์แอนทีคเปิดทุกวันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ